เมื่อเพื่อนมาร์คกับเพื่อนมิกพูดถึงกัน ภาคห้า
เมื่อไหร่พี่มิกจะมาไลฟ์ด้วย เออ บอกผมว่าจะขึ้นไลฟ์แล้วก็จะให้ผมไปจอยเนี่ย เนี่ยทุกคนแท็กเขาไปเลย บอกให้เขามาจอยผมก็ได้ ถ้าเขาไม่กล้าที่จะไลฟ์ไลฟ์ผมไปจอยอ่ะเนี่ยผมไลฟ์ให้แล้ว แล้วเขาก็มาจอยก็ได้นะ เออ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่กล้าหรือไม่กล้า อ่า ไม่อยากเจอไม่อยากปะทะเนี่ยก็ ก็เข้าใจนะ ก็เข้าใจแบบ เข้าใจอ่ะ เขาก็ เขาชอบพิมพ์ไง เขาเป็นคนแบบไม่ทันไง เขาต้องแบบพิมพ์เหมือนต้องค่อยๆเรียบเรียงภาษาใช่ปะ คือถ้ามันเป็น face to face อย่างเงี้ย เขาจะไม่ทัน เขาจะแบบอึกสมัครอึกอึกอึกอะเห็นปะ มันจะไม่ทันผมเอา เขาก็ต้องไปแบบพิมพ์ในใน X นั่นแหละว่าเออตึ๊ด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 พอเขาต้องคิด ต้องแบบเออพิมพ์ทุกอย่างออกมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปเจออย่างเงี้ยเขาไม่ทันหรอก ฉุบฉับเกิน เฮ้ย ไอ้มีมันตอบมาใน X ว่า tic tac toe ทะคืออะไรวะ อ๋อ ที่ผมลงไลฟ์ TikTok อะบอกมันเข้ามาในนี้มา เดี๋ยวผมจะ ชวนมิกไปวิ่งที่สวน ชวนแล้วไอ้เฟิร์สเขาตังมันชวนแล้ว ก็บอกเขาบอกมิกทำหน้าวันนั้นอะ ก็เขา ที่เขาบอกไงทำดี สวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้ไง คือมีเขาต้องการเดี๋ยวนี้อ่ะเข้าใจปะ คือผมอ่ะก็ไปออกกำลังกายเผื่อแบบเออมันจะดูดีขึ้นอะไรเงี้ย แต่มีเขาแบบ ผมฉันมีทางลัดของฉันฉันทำเลย ก็แล้วแต่ทางเลือกของคน มันไม่เหมือนกัน มิกอยากไลฟ์พมักไหนไม่เห็นมันมันขอยังไงมันขอมาสิ โถขึ้นมาเลย คุณมิกซิล คุณมิกซิลเข้ามาสิ ผมจะให้คุณมิกรักษาหมาผมได้ไหมสี่ตัว ผมเลี้ยงหมาเยอะไง ถ้าคุณมิกซิลช่วยรักษาได้ปะ ไอ้มิกมา ไหนวะ โอ้พี่มิกโทษครับ ผมผมนึกว่า ผมนึกว่ามิกมิกเพื่อนผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่มิกโทษทีครับ ไม่มามาคิดว่า สุขสันต์วันเกิดขอบคุณครับพี่มิกขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่มานึกว่าเพื่อนมาที่ชื่อมิกมีในค่ายไงแล้วมาชอบกวนตีนมาไงแต่ว่าอันนี้พี่มิก โทษทีครับพี่มิก ขอโทษทีครับ ลวนเลย ผมไม่ได้ มาไม่ได้ ปีนเกลียวนะแต่ คิดว่ามิกนั่นจริงๆ ว่ายสวยเลย ทุกคนอย่าแซวสิ
เจอกูแน่